สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป สอง กับคุณครูชวิศานะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการบวกจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ โดยการตั้งบวกนะคะ จากครั้งที่แล้ว นักเรียนได้เรียนเรื่องการบวกไปแล้ว โดยใช้แผ่นตารางการบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนแบบการตั้งบวกกันนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ อ่า นี่คือการบวกแบบตั้งบวกนะคะ ตัวอย่างข้อแรกเลยนะคะ สองร้อยสิบเจ็ด บวก หกสิบสอง สองร้อยสิบเจ็ด มีกี่หลักคะนักเรียน สามหลัก หลักที่มากที่สุดคือหลักร้อยเยี่ยมมากค่ะ บวกด้วย หกสิบสอง เอ๊ะ หกสิบสอง มีกี่หลักคะ สองหลัก อ่า สองหลักบวกกับสามหลัก นักเรียนต้องดูดีๆนะคะ ว่าเวลาเราตั้งบวก เราตั้งอย่างไรนะคะ อ่า หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย เพราะมันมีสามหลักด้วยกันนะคะ เป็นตัวตั้ง สองร้อยสิบเจ็ด บวกด้วย หกสิบสอง เห็นไหมคะ หกสิบสอง เวลานักเรียนตั้ง ตั้งจากหลักหน่วยให้ตรงนะคะ และก็หลักสิบ ส่วนหลักร้อยไม่มี ก็ไม่ต้องใส่ตัวเลขอะไรนะคะ เวลาบวกก็เช่นเดิมนะคะ ให้บวกมาจากข้างหลังจากหลักหน่วยนะคะ เจ็ดบวกสอง เจ็ดไว้ในใจ เอาขึ้นมาสอง เจ็ดแล้ว แปด เก้า ก็คำตอบก็ตรงนี้ก็ตอบเท่าไหร่คะที่หลักหน่วย ตอบเก้า ต่อไปบวกหลักหน่วยเสร็จแล้วไปบวกที่หลักสิบ เลขอะไรบวกกับเลขอะไรคะ หนึ่งบวกหกใช่ไหมคะ อ่า เลขหนึ่งบวกเลขหก เอ๊ะ มาดูต่อเลย ตัวเลขตัวไหนมากกว่าให้ไว้ในใจ ตัวไหนน้อย ให้ยกขึ้นมานะ ไว้ในใจหกบวกด้วยหนึ่ง เพราะการบวกสามารถสลับกันได้นะคะ หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ด เก่งมากค่ะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ อ่า บวกเสร็จแล้วที่หลักสิบ ต่อไปไปบวกที่หลักร้อย หลักร้อยไม่มีตัวบวก แสดงว่าตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ ได้สอง เยี่ยมมากค่ะ อ่า ไหมคะ ขั้นที่หนึ่งหลักบวกหลักหน่วย ขั้นที่สองบวกหลักสิบ และขั้นที่สามบวกหลักร้อยได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ เยี่ยมมากค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ก็จะได้คำตอบ ดังนั้น สองร้อยสิบเจ็ด บวก หกสิบสอง ได้คำตอบเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ เยี่ยมมาก เก่งมากเลยนะคะ อ่านี้เราเรียกว่าเป็นการตั้งบวกนะคะ เราต้องตั้งให้ได้ตรงกับหลักนะคะ เริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบและหลักร้อย หลักร้อยถ้าไม่อันไหนไม่มี ข้อไหนที่ไม่มีหลักร้อยก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะคะ อันนี้เราเรียกว่าการบวกแบบตั้งบวกนะคะ ยากไหมคะนักเรียน ไม่ยากเลย นักเรียนชั้นป สอง ของครูน่ารักทุกคนเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้ตัวอย่างข้อที่สอง อ่า สามหลักเหมือนกัน ตัวทั้งตัวตั้งและก็ตัวบวกนะคะ สามหลักด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนตั้งหลักข้อนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สามารถตั้งได้ตรงกันหมดเลยนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อย สามารถตั้งได้ครบทุกหลักเลย อ่า มาเริ่มการบวกกันเลยนะคะ เราก็เริ่มจากบวกจากหลักอะไรก่อนคะ หลักหน่วยนะคะ สองบวกกับห้าได้เท่ากับ เจ็ดค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราบวกในหลักหน่วย ต่อไปขั้นที่สองเราบวกในหลักอะไรคะ หลักสิบ หลักสิบ สี่บวกศูนย์ ศูนย์ไม่มีค่านะคะ ก็คำตอบก็จะได้สี่เหมือนเดิมนะคะ การบวกด้วยศูนย์ ค่าจะได้เท่าเดิมนะคะ อ่า ต่อไปขั้นที่สามบวกในหลักร้อย อะไรเอ่ย ห้าบวกกับสามได้คำตอบเท่ากับ แปดค่ะ เก่งมากค่ะ อ่า ได้คำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว บวกครบทั้งสามหลักแล้วนะคะ คำตอบของเราที่ได้คือ แปดร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ อ่า ดังนั้น ห้าร้อยสี่สิบสอง บวกสามร้อยห้า ได้คำตอบเท่ากับ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ทำได้ไหมเอ่ย อ่า ทำได้ ใครทำได้ยกมือ เก่งมากค่ะ อ่า ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ อันนี้ หกร้อยยี่สิบสี่ บวก สองร้อยสี่สิบสอง เหมือนเดิมนะคะ สามหลักเหมือนเดิม มีครบเลยทั้งหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย นักเรียนก็ตั้ง อ่า เห็นไหมคะ คุณครูตั้งหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย ตัวตั้ง และก็ตัวบวกนะคะ ขั้นที่หนึ่ง อะไรบวกกับอะไรคะ หลักอะไรก่อนคะ หลักหน่วย เก่งมากค่ะ สี่บวกสองได้เท่ากับ หก ต่อไปขั้นที่สอง บวกในหลักสิบ สองบวกกับสี่ได้เท่ากับ หก นะคะ และสุดท้ายขั้นที่สาม บวกในหลักร้อย หกบวกสองได้เท่ากับ แปด อ่า ข้อนี้ใครตอบครูได้นะคะ ได้คำตอบมาแล้วเท่าไหร่คะ อ่า ถูกต้องค่ะ แปดร้อยหกสิบหก นะคะ คำตอบที่ได้นะคะ ดังนั้น หกร้อยยี่สิบสี่ บวก สองร้อยสี่สิบสอง เท่ากับ แปดร้อยหกสิบหก ค่ะ อ่า นักเรียนดูตัวอย่างจากที่คุณครูทำไปแล้ว ที่คุณครูสอนนักเรียนไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองฝึกทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ Live Worksheet ในไลน์กลุ่มห้องห้องเรียนนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปทำได้เลยนะคะ กรอกชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนคะแนนมันก็จะขึ้นโชว์ให้นักเรียนเห็นเลยนะคะ ว่านักเรียนได้กี่คะแนน อย่าลืมนะคะเด็กๆไปทำ กันนะคะ วันนี้คุณครูก็ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน